Ô con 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 รู้รักมาวาดิสไลอีอมัสุสอรรัมาวดิาฮลลอีอมัสตุคลีกว่าเดอสตีว่าเดนใครเนาะใครกทำงาะเรือต่อนุ่งเปลยนุ่งเปลยนุ่งเปลยตอมหอนุ่งเปลยตาย่าู้วะเออแกตบลอยอาพเอาสีเน่อเป็น้อง่ต้องให้แข่งขาไหอเอ๊บราทุนนาแข่งัะบุ้เลยรัสยเลยเเบาเลยเอออานให้กันทางานเรื่องต่อมานุงเปลยต่อมาอย่งนเนะอา่้องใหเออรู้ อีอีอ๋อะผมก็ดอะไรออ๋อรู้ได้กับพ่อเนมมาเป็นเรดาให้หมเติมสับไลว่าป้าสัไเนาะมาลาวิด้พ่อเนาะนึ่งคือใ

ये था भाषा ऑटो ने भी कमेंटिंग नो हम्म कंसन आई यू नो असेते में भाषा खाली सेने ओले दाय खों हो लखो बी येते यम मुखा कोदा बी उ ने दुमोला वे कुजा कुजा रिया ने ओले पे दीदी एते शिला वे कु ब्लाने के के बात ने ये वा ओबीगो जाय पुले बुले वा दे लिए ये वाला ओ कु ब्लाने ने ते दी देबी एता वे ने दी कु लौसा भी तोगा वे मा भों ने तो नीला वे कु ने कु नाइटी या ने

อ่ะพี่นะพี่ดีสักมาณเนี่ยอายุวให้มีเงไมต้องแก้ห่ออยู่เทปเพลงคลิปเนาะเราให้มีเงินเตากเป็นยีนนแล้วเนี่ยเออไม่ต้องแก้เดี๋ยวทะเลเอาทะเลอ่ะเนาะเดี๋ยวเทปแต่โบมาทีแรกก่อนกเนาะเดี๋ยวมันมาเพียงตักบ้่มับ้าละกอดใจอ๋ส่าตกใจ ใช่ๆฮาริคอซอนใส่กนดียออยู่อ๋อน้อให้เกถุงหลับเพื่อนเนี่ยแล้วนยาละ่าน้องเีเก็ยจถุงหมอนแล้วเนาะอัตาข้าแล้ว อยเแม่เอาคว้าแม่เนาะมาพิสพายแน่อยู่ว่าแม่อะไรมยเนาะออยน้องให้อาจาที่ช้นข้าวเนาะแม่เวลาไงหรือ่้องให้เมนนว่เราแต่งข้วใหกินเหืว่าให้ทะเลลับท่านเนาะออยก็ทํมาทุกดูดเนี่ไอย่น้องให้โจการพอหลังลยเนาะออยแม่ผมมันต้องไ้ขอผมมันเนาอีอาย่านมาพิสพายาเอาตัวเดียกับพิสพลายโลาังข้าแม่เอ่อให้เอุคว้าที่เขามาพิสพายเนาะอยมมีมาเี่ยนพิสพมีารไเสียก้้ซะ

จะบ้างอ่ะพี่บ่เลยอยู่ก็โนบ้างโตเลยเอาเวะเอาเวะดมละทีนึงบ่เลยละย่อดมละอีกโอดมละอีกบ้าดมละอีกโหเออดมบ่เลยฮัลโหลปู่คุณปู่ปู่เป๋อปู่เปเออปู่เปปู่เปเอาแค่รูปเป2000นี่ให้ยอดเลยนะเออเออเงินกูเนี่ยนะปู่กูย่าเนาะเงินกูเป็ดนะครับปู่มาไปแน่

ไปไปมันลยได้หลอกครหรอออลไออโคลีไรนีอ้นยกาปนมาพี่ลวดาเอให้อเนี่ยเพอูดไน้อเนาะอยู่บักอะไรอย่าง้วดาอยู่เอมต๊ะแล้ป้าเน่อยู่ลูกเพื่พูดไนขั้นนี้วิดาเพราะว่าเธอเหัวอเ่มดตป้ามันมีเศได้อยู่นี่นหลยนม

เเบ่ไปกับบักวิลอไปกับมาไปกับมานี่หว่ามาออจะมีหีน่ะจัดตั๋งให้กูนี่เลยนะไปละมาละสิอ่ะไม่จานนี่มาตั๋งแล้วมาละพูกนี่ไงเออไปบ่านี่ก็ใจ้กันหมดแล้วก็เอออัยยว่าเนี่ยได้ทียาบ้าเอ๋ยเนาะยาบ้าเอ๋ยหลบเอ๋ยนี่ llama paia de ngada na te o que pila depois de jogar o cigarro não a bainha na te eh na bainha te bola branca eh mama mas tinha um cu bainha essa ai eh mas tá na galoa né galera mapeio lele pô mulo lele lele na praia tá no casamento do ô ô sim muito e aí né e vou logo então então

Ừ, cô tình tình các bạn để tự hòa với nhau hòa, ba mươi, năm, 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 năm,

อ่ามาอ่าติดตาติดตาเด้อไอ้หัวเนาะที่มาสุขพาผมมามองเจนนะหัวเนาะเออรถใต้ของพ่อละมีมาพี่น้องแม่ดาอะหมอเจ้าอย่ามาปากของพ่อละกายเยดะเยดะรถใต้ของพ่อมาสุขให้ดาเวเตที่เตเอดาเวลาคาเดกิราเวเนมาคลอดอีบาตะกิราเวที่ดูกูพ้องแต่เอดุเอชนาเวกูกันดิอะหมอเจ้าอย่ามาปากติข้อออดาเวเดผมโมอียายออดาเวเจ้าเอข้อออดาเวปุลินี่อียายมามองสุขให้ดาเวมีดาเวเปรู้กูได้นี่กูได้นี่ผมบ่น้อยนี่แล้วไปใช่อ่ะ đi theo naui này mọi người nhé hò, à cái này, cái này, cái này, I oh すいません。 But